เอาหล่อเอาเท่ รอปลดเกษียณโอ้โหเป็นยังไงล่ะ แหม เอาหล่อเอาเท่ หล่อเท่รอปลดเกษียณไม่เอาอะไรจริงจังสักที ฝากถึงแม่ทัพภาคสองเห็นไหมครับท่านเป็นยังไง กลุ่มผู้ชุมนุมเอ่ย อะไรไทยไทยไม่ทนคนไม่คุย <laughs> โอ้โหเห็นไหมแม่ทัพภาคสองท่านเห็นพฤติกรรมพวกนี้แล้วหรือยัง ตอนที่ออกมาประท้วงก็ต้องการที่จะให้ท่านมาปฏิวัติยึดอำนาจก็พยายามที่จะปั่นยอท่านพยายามจะเชิดชูท่านรักท่านโอ้โหรักมากรักมายยอกันน่าดูเลยโอ้โหอยู่ข้างทหารอยู่ข้างอยู่ข้างกองทัพภาคสองโอ้โห คือเก่งนัวสบายใจเข้าใจนะว่า คนที่เป็นผู้นำอย่างรัฐบาลและ คนที่เป็นกองทัพใหญ่ เป็นผู้นำกองทัพอย่าง แม่ทัพภาคสอง วิกฤต มันก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนมันต้องอดทน เพราะประเทศไทยประเทศเรามีกฎหมายนานาประเทศมีสัมพันธไมตรีต่อนานาประเทศประเทศเพื่อนบ้าน แค่เพียงประเทศเดียว มันจะมายุมันจะมาปลุกปั่นทำให้เราต้องรบทำให้เรา ต้องเสียไพร่พลทำให้เราเปิดก่อน แล้วเราจะเสียผลประโยชน์มากมาย ถึงเข้าใจไงว่า แม่ทัพภาคสองก็ยังอยู่ในวิกฤตของ น, นายก เพราะต้อง ทำตามขั้นตอน แต่ถ้าเกิดเก่งนัวสบายใจแนะนำนะบอกว่าให้ท่านเนี่ยและรัฐบาลเนี่ย จัดการเลยเรื่องระเบิดฝังระเบิดไว้อะไรไว้ให้ตรวจสอบให้เป็นระเบิดใหม่แล้วก็เอาอันเนี้ยไปแจ้งให้นานาประเทศเขาเข้าใจว่าเราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วค่อยถล่มมันตามขั้นตอนอย่าไปกระโหลกอย่าไปกระโหลกกะลากับพวกปลุกปั่นท่านเห็นแล้วหรือยัง คนไม่ทนทนไม่อะไรก็แล้วแต่แหละแล้วก็พวกกลุ่มชุมนุมเนี่ยมันหวังผลประโยชน์กับท่านมันเห็นมันคิดว่าท่านมันคิดว่ามันคิดว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยบ้ายอ มันก็เลยยอกันใหญ่รักกันใหญ่ชื่นชมกันใหญ่แต่ความจริงแล้วมันหวังผลประโยชน์เห็นหรือยัง <laughs> มันต้องการที่จะให้ท่านปฏิวัติให้มัน แล้วมันจะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นแต่พอท่านไม่ปฏิวัติพอท่านไม่ทำปั๊บเป็นไงมันหวังว่าท่านจะโลภมากมันมันพูดอยู่ว่ามันหวังว่าท่านมันหวังว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยจะโลภมากเมื่อจะปลดเกษียณแล้วก็อยากจะมีอำนาจต่อเลยจะจะยุให้ปฏิวัติเพราะพอปฏิวัติแล้วมันจะได้ผลประโยชน์แล้วท่านก็จะได้เป็นต่อท่านก็จะได้มีอำนาจต่อมันคิดว่าท่านจะบ้ายอท่านจะโลภมาก แต่พอผลออกมาแล้วตอนนี้ขณะตอนนี้ แม่ทัพภาคสองท่านยังไม่โลภมากไงยังไม่โลภมากยังไม่ปฏิวัติยังไม่ทำผิดกฎของ พระมหากษัตริย์เพราะประเทศเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก็เข้าใจว่าแม่ทัพภาคสองก็คงจะไม่ไม่ได้คิดจะทำก็คิดจะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนจริงๆแต่พอไอ้พวกนี้มันไม่ได้ผลประโยชน์เห็นไหมมันไม่สามารถปลุกปั่นไม่สามารถยกยอให้กับแม่ทัพภาคสอง ปฏิวัติยึดอำนาจได้มันเลยออกมาด่าแม่ทัพโอ้โห เลวชิบหายเห็นหรือยังนี่แหละเก่งนัวสบายใจถึงบอกว่าถ้าประเทศชาติจะเจริญถ้าจะทำเพื่อประเทศชาติทหารกับรัฐบาลต้องร่วมกันแม่ทัพภาคสองต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากเสียงประชาชนที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นี่ถึงถูกหลักแล้วท่านจะหล่อมากในยามปลดเกษียณแม้ปลดเกษียณแล้วท่านอาจจะได้รับตำแหน่งขึ้นมา ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันมาร่วมกันไม่แน่ ท่านยึดมั่นความดีไว้ อย่าไปหลงยกยอหลงบ้ายอกะไอ้พวกแกนนำประท้วงเอ่ยไอ้กลุ่ม กลุ่มคนไม่ทนทนไม่ไทยไทยไม่ทนอะไรส้นตีนเนี่ยอะโธ่ไม่ทนอะไรบอกไทยไม่ทนกูคนไทยกูกูทนไอ้ควายกูไม่จำเป็นต้องทนอะไรเลยเพราะประเทศกูมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีประเทศชาติมีประชาธิปไตย อ่าที่มาจากเสียงประชาชนส่วนมาก ไอ้มึงมันเสียงแค่ส่วนน้อยมึงจะมากะโหลกกะลาว่ามึงไม่ทนมึงไม่ทนสมาทนตีนอะไรมึงไปทนพ่อทนแม่มึงให้ได้ก่อนเถอะไอ้ควาย <laughs> จำไว้นะมึงไม่ต้องมาปลุกปั่นไม่ต้องมาด่าแม่ทัพภาคสองเขาทำตามขั้นตอนอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดกระตรวจสอบแล้วว่าระเบิดมันเป็นการสร้างสถานการณ์เป็นการกระทำให้คนใดก็เดี๋ยวรัฐบาลเขาก็ทำเรื่องทำเรื่องฮะทำเรื่องสั่งบังคับให้กับกัมพูชามารับผิดชอบ มารับผิดชอบถ้าไม่รับผิดชอบไทยก็ถล่มส่งเครื่องบินไปอย่างที่ตอนทักษิณเขาทำนั่นต้องอย่างนั้นและเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยทำแน่นอนแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีพวกกลั่นแกล้งพวกพยายามขัดแย้งไงพอเวลาไม่พอเวลายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำมันก็จะยุยงว่าโอ้โหไม่ไม่เอาจริงเอาจังไม่ทำแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วทำสิพอจัดการถล่มสิโอ้โหประเทศชาติเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้ประเทศชาติพังเกิดการลบสูญเสียที่ทหารเสียแล้วใครจะรับผิดชอบงั้นมีคนเจ็บคนตายจะใครจะรักษาเนี่ยมันก็จะไปอย่างนั้น นี่แหละถึงบอกว่าไอ้พวกนี้ทำอะไรมันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกเพราะมันมีความต้องการที่จะ สร้างความแตกแยกให้กับประเทศมีความต้องการที่จะให้ประเทศชาติมันไม่ได้รักประเทศไม่ได้ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลย ไอ้พูดแล้วมันปากโอ้โห เก่งนัวสบายใจติดตามไว้ แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาบอกให้ฟังอีกแน่นอนเก่งนัวสบายใจ ดุดันไม่เกรงใจใครโอ้โห เป็นกำลังใจให้นะครับรัฐบาลและแม่ทัพภาคสองตอนนี้แม่ทัพภาคสองก็เริ่มจะโดนพวกไอ้พวกกะโหลกกะลากะโหลกกระโปงหมานี่เริ่มจะโดนด่ากันเยอะแยะเริ่มจะโดนว่า แต่ความจริงก็เพราะว่ามันไม่สามารถปลุกปั่นหรือ ยกยอให้กับทหารกระทำความผิด ในราชอาณาจักรไทยได้ ทำผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ได้ มันถึงออกมาด่าออกมาว่าออกมาปลุกปั่นว่าแม่ทัพภาคสองก็จึงเก่งนัวสบายใจจึงเป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคสองขอให้ร่วมไปกับพรรคเพื่อไทยแล้วสู้ไปด้วยกัน ฟังรัฐบาลที่มีวุฒิภาวะ ที่พร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยไปร่วมกันนะครับ <laughs>